จากปัจจัยของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งซึ่งวันนี้มีพื้นที่เสี่ยงใน สี่สิบสาม จังหวัดในจำนวนนี้มี เจ็ด จังหวัดเป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดฝนตกหนักมากได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีและกาญจนบุรีจึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรสำหรับอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรอย่างไรก็ตามยังต้องจับตาพายุดิเปรสชันบริเวณอ่าวเบงกอลซึ่งมีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียและบังคลาเทศช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี รวบตัวการใหญ่ผู้ต้องหาคดียูฟันสืบเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำรวจปคบได้บุกทลายเครือข่ายแชร์ลูกโซ่รายใหญ่บริษัทยูฟันสโตร์ซึ่งประกอบธุรกิจไม่ตรงตามที่ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทขายตรงและออกเงินสกุลดิจิทัลชื่อว่ายูโทเค็นหลอกลวงประชาชนสร้างความเสียหายมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทโดยผู้ต้องหาได้หลบหนีออกนอกราชอาณาจักรจึงได้ประสานความร่วมมือไปยังตำรวจสากลและทำการสืบสวนอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจนทราบว่าผู้ต้องหาจะเดินทางเข้ามาในประเทศในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมจึงได้เข้าจับกลุ่มที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานดอนเมืองงานขาเข้าระหว่างประเทศจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธในชั้นจับกลุ่มจึงได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลขอนแก่นและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถแบ็คโฮถอยทับร่างคนเสียชีวิตภายในถนนบุทารามโดยพบผู้เสียชีวิตถูกรถแบ็คโฮทับทราบชื่อคือนายอุดมกฐินทองอายุ แปดสิบเอ็ด ปีขณะที่คนขับรถแบ็คโฮคือนายสุพัฒน์โคตรวงศาให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้รับการว่าจ้างในการก่อสร้างท่อระบายน้ำโดยมีการทุบถนนเพื่อนำคอนกรีตออกมาเพื่อวางท่อระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมโดยตนเองจะขับถอยหลังทุกระยะหนึ่งเมตรเพื่อที่จะตักเศษคอนกรีตใส่รถบรรทุกสิบล้อจนกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตอยู่ด้านหลังรถตนกระทั่งเกิดเหตุสลดขึ้นด้านญาติของผู้เสียชีวิตเล่าว่าช่วงเกิดเหตุผู้เสียชีวิตไปนั่งใต้ต้นไม้ที่นั่งเป็นประจำทุกวันซึ่งเป็นจุดที่รถแบ็คโฮกำลังทำงานแต่เนื่องจากหูที่ไม่ได้ยินและตาที่พร่ามัวทำให้มองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงของรถประกอบกับนั่งหันหลังจึงถูกรถทับดังกล่าว